มีคุณผู้ชมโทรมาถามนะครับบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการแจกเงินสดคนละ 5,000 อีกแล้วหรอ สตังค์ก็เอ๊ะคุณผู้ชมไปได้ข่าวมาจากไหนก็ไปหาข่าวมาแล้วปรากฏว่าเป็นการเสนอครม.เดี๋ยวมาดูกันนะครับเขาบอกว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยแจกเงิน 5,000 แทนที่จะเอาเงินใส่เข้าแอปเป๋าตังแล้วใช้ได้แค่ซื้อของกับซื้อบริการเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งนะครับคนที่กดกระดิ่งก่อนสตังค์จะส่งข่าวให้คุณโดยตรงถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์รวมถึงใครอยากให้เช็คข่าวข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมข่าวไหนเท็จคอมเมนต์มาใต้ล่างสตังค์จะไปหาข่าวจากรัฐบาลและมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube นะครับ เป็นคำถามที่คุณผู้ชมประมาณ3สายโทรมาเมื่อวานนี้บอกว่าสตางค์ไปตามข่าวให้หน่อยข่าวที่บอกว่าจะแจกเงินสดคนละ 5,000 มันเป็นอย่างไรมันกลับมาอีกแล้วหรอสตางค์ก็คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเวลา1วันก็ได้ข่าวมาแล้วล่าสุดข่าวมันเป็นแบบนี้ครับคุณพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชเนี่ยสวัสดีครับท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวเขาได้มีการเสนอรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลเนี่ยกู้เงินมาแล้วประมาณ 700,000 ล้านบาทซึ่งโครงการเยียวยาที่ผ่านมาเราชนะเรารักกันคนละครึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะแต่มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างเดียว1ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยถูกดำเนินคดีหลายคดีนะครับโดยเฉพาะคดีที่ขายสิทธิ์ก็คือเอาเงินเนี่ย จากแอปเป๋าตังหรือบัตรประชาชนหรือบัตรสวัสดิการเนี่ยไปแลกเป็นเงินสด ถือว่าผิดกฎหมายเพราะอะไรเขาถึงยอมผิดกฎหมายเพราะว่าเงินที่รัฐบาลให้เนี่ยมันไม่สามารถไปใช้หนี้ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถแต่รัฐบาลเนี่ยกลับให้เงินไปซื้อของซื้อขนมซื้อข้าวสารอาหารแห้งซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งมันก็ดีแต่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการดังนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยเป็นเงินสดดีกว่าแจกเงินสดให้กับประชาชนคนละ 5,000 ไปเลยเพื่อที่อยากจะทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำตามความต้องการมันก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับอย่ามัวแต่คิดว่าจะหมุนเงินวงรอบเท่าไหร่อย่างเดียวท่านก็บอกว่าฝากถึงนายกแล้วก็กระทรวงการคลังช่วยพิจารณาแนวทางนี้ให้ช่วยประชาชนได้ตรงเป้าและตรงใจกับคนที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงนี่คือการกล่าวของท่านสวนะครับพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชไม่ใช่การอนุมัตินะครับเป็นการเสนอข่าวดังนั้นแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ถามสตางค์มาว่าไอ้โครงการเนี่ยแจกเงิน 5,000 เป็นเงินสดมันเป็นอย่างไรสรุปแล้วเป็นแค่การเสนอส่วนรัฐบาลจะน้อมรับและนำเป็นนโยบายหรือไม่ต้องติดตามต่อไปในส่วนของคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นด้วยกับท่านไหมว่า 5,000 เนี่ยแจกไปเลยไม่ต้องมาเข้าแอปเป๋าตังแล้วบางทีเนี่ยมันไม่สามารถใช้จ่ายในสิ่งที่เราจำเป็นได้บางคนเป็นหนี้รายวันอะ แอปเป๋าตังก็ช่วยไม่ได้ต่อให้มีสิทธิ์จริงไหม ผู้ชมเห็นด้วยคอมเมนต์มาได้ถ้าไม่เห็นด้วยก็บอกเหตุผลมาว่าเพราะอะไรนะครับสตังยินดีรับฟังความแตกต่างแต่ไม่แตกแยกเนาะอ่ะคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าไปได้ยินข่าวอะไรมาจากไหนอีกอยากให้สตังเช็คว่าข่าวนี้จริงหรือชัวร์หรือมั่วหรือนิ่มนะฮะคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวสตังเนี่ยจะไปหาข่าว ที่คุณอยากรู้แล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube คุณผู้ชมอย่าพลาดข่าวสารด้วยการกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งนะครับคนที่กดกระดิ่งก่อนจะรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงข้อมูลและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง SATANG MEDIA ครับทุกวันเสาร์ครับสตังได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ